สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า PNP PCPNP ทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะกิ๊กจะพาไปดู New Xpander Cross นะคะ ที่เราเปิดตัววันนี้นะคะวันแรกจะไปดูกันนะคะว่า New Xpander Cross เนี่ยเพิ่ม7,000 บาทเนี่ยแล้วมันได้อะไรที่มันคุ้มค่า ว้าวมากๆนะคะ มันจะมีตามสื่อที่ออกไปนะคะ ก็คือ 1 ไฟค่ะ หลักๆคือ 2 เรือนไมล์กับพวงมาลัยเป็นแบบ All New Pajero นะคะ แล้วก็สีก็ two tone นะคะ หลักๆคือเพิ่ม 7,000 แต่ว่าหล่อเกินคาดมากเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไฟนะคะ เป็นแบบเหมือนตัว Xpander GT อะค่ะ ที่กิ๊กติดตั้งไปในกลุ่มลูกค้าที่มาออกรถกับเราเลย อันนี้เป็นไฟที่ติดตั้งจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเขียวออกเทาออกสวยอะค่ะ มันออกเขียวๆเทาๆ มองข้างๆออกเหลือบๆน้ำตาลนิดๆนะคะ แล้วก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เรือนไมล์ WJ